สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปขับรถชมวิว ชมถนนมอเตอร์เวย์นะคะ จากเมือง Stuttgart ไปที่เมือง Singen ประเทศเยอรมนีค่ะ ถนนมอเตอร์เวย์สายนี้นะคะ ชื่อว่า ถนนหมายเลข เอ แปดสิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพถนนมอเตอร์เวย์กันนะคะ วันนี้เราเริ่มขับรถออกมาจากบ้านตอนเช้าค่ะนะคะ ประมาณ แปดนาฬิกา แต่ว่าอากาศวันนี้ดูสภาพนะคะ มีหมอกปกคลุมไปทั่วเลยค่ะ ทัศนียภาพไม่ค่อยกว้างไกลเท่าไหร่นะคะ การชมวิวก็มองเห็นแค่ระยะใกล้เท่านั้นเองนะคะ บนถนนมอเตอร์เวย์ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนสายใดก็ตามเขาก็จะมี ป้ายบอกทาง บอกระยะทาง บอกชื่อเมืองชื่อหมู่บ้าน และบอก ความเร็วนะคะว่า ถนนช่วงนี้เราจะขับได้ความเร็วเท่าไหร่นะคะ และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการขับรถที่ประเทศเยอรมนี คือเราขับรถไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะจอดที่ไหนก็ได้นะคะ เราต้องจอดตามที่ที่เขากำหนดให้จอดเท่านั้น และตามถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เวย์หรือถนนระหว่างเมือง เขาก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะคะว่า ตรงเนี้ยสำหรับที่คุณจะจอดรถได้ หรือเป็นที่พักรถ อาจจะเป็นที่พักรถแบบมีห้องน้ำด้วย หรือที่พักรถแบบไม่มีห้องน้ำ ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนตลอดทางนะคะ การขับรถที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เราขับรถชิดขวาค่ะ คือหมายความว่ารถที่วิ่งช้าเนี่ยให้ชิดด้านขวามือ ส่วนรถที่จะแซงเนี่ยก็แซงไปด้านซ้าย เขาจะไม่มาแซงขวาเด็ดขาดนะคะ คือคนที่นี่เขาขับรถแบบเคารพกฎจราจรมากนะคะ และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการขับรถบนถนนมอเตอร์เวย์หรือถนนระหว่างเมืองที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เลนขวาสุดนะคะที่มีเส้นทึบกั้น เราไม่สามารถไปขับที่เลนนั้นได้เด็ดขาดนะคะถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุรถติดขนาดหนัก เราก็ไม่สามารถที่จะแซงขึ้นไปตรงด้านขวาสุด แล้วก็ขับในเลนนั้นได้นะคะ ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าเลนนี้เขาเอาไว้สำหรับรถฉุกเฉินหรือรถพยาบาลเท่านั้นค่ะ หรือในกรณีที่เราขับรถบนถนนที่ไม่มีไหลทางที่ไม่มีเลนสำหรับรถฉุกเฉินหรือรถพยาบาลไว้แบบนี้นะคะ เอ่อถ้าเกิดเหตุมีรถพยาบาล รถตำรวจหรือรถฉุกเฉิน ส่งเสียงเปิดไซเรนมานะคะ รถทุกคันจะต้องถ้าอยู่เลนขวาก็ต้องชิดขวา ถ้าอยู่เลนซ้ายก็ต้องชิดซ้าย คือเปิดตรงกลางให้เป็นทางสำหรับรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินให้วิ่งผ่านได้ด้วยดี ถ้าเราไม่จอดหรือเราไม่ชิดนะคะ ไม่เปิดทางให้รถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินเหล่านั้น เราทำผิดกฎหมายนะคะ ค่าปรับแพงด้วย แล้วก็โทษหนักด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบขับรถเร็วนะคะ หรืออยากประลองความเร็ว ประลองฝีมือตัวเองว่าจะขับรถเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่ มาที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เพราะว่าที่ถนนมอเตอร์เวย์ที่ประเทศเยอรมนี บางส่วนบางตอนเขาจะมีป้ายบอกนะคะว่าไม่จำกัดความเร็ว คือคนขับจะขับได้เท่าไหร่นะคะ มีความสามารถเท่าไหร่ก็เหยียบลงไปเลยค่ะนะคะ ในช่วงที่เขาไม่จำกัดความเร็ว ถ้าใครสนใจมานะคะ ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ มาประลองฝีมือกัน มาประลองความเร็วกันค่ะ นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆในการขับรถบนถนนที่ประเทศเยอรมนีที่คุณรตีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ชมบรรยากาศถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข เอ แปดสิบเอ็ด ไปพร้อมๆกันค่ะ